มื้อนี้เห็ดเกิดอยู่ข้างหม้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งแล้วพี่น้อง
ครั้งแรกในปีนี้ อืมค่ะ
พี่น้องเอ้ยแห้งๆนี่บ่แม่นเห็ดเพาะเด้อนี่ มาเด้อป้าแนดเอิ้นป้าแนดแหน่ใส่
พู้นน่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ดินแตกระแหงออก
อืมคือตะเปาะแท้ใจคืออีหนูอะอืมดอกงามแท้ใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หากินไกล้หม้อเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เห็ดเกิดอยู่ข้างหม้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งแล้วพี่น้อง
ครั้งแรกในปีนี้
มันคือเกิด
ว่าปีนี้มันออกเร็วเนาะแม่เนาะ
แต่เก่าเราก็ออกหลายเดะเนาะ
อันนี้เป็นบริเวณข้างเรือนเด้อจ้ะพี่น้อง
ออกใกล้หม้อคักบ่พี่น้อง
มาเด้อค่ะบัด
แต่พอเลาเคลียร์หม้องใดก็มื้อเช้านี้เลาว่าโอ้ๆๆน่ะว่าตาย
ฟ้าวจิ้มก่อนจ้ะ คันมันถูกแดด
มันสิเฒ่า
มันสิเฒ่า
เอาถุงมือบ่บ่เป็นหยังบ่อยู่เรือนอยู่ใกล้เรือน
บ่บ่เอา อืมค่ะ
พี่น้องเอ้ยแห้งๆนี่บ่แม่นเห็ดเพาะเด้อนี่ คือแห้งคือเห็ดเพาะแท้ใจอื้อมาเด้อป้าแนดเอิ้นป้าแนดแหน่ใส่
นี่ค่ะ อืม หม้องมักเอา อั่น
นี่นั่นแหละ
ยามขูดขาเห็ดแล้วเอาเชื้อเห็ดมาถิ้มนี่ค่ะ จักมันเกิดญ้อนเชื้อเห็ดหรือมันเกิดญ้อนดินดอก นี่ค่ะ
เอายุ่มที่ซะก่อนลูกจั่งหยับไปเรื่อยๆนี่เอายุ่มนี่ซะก่อนแม่อยากเห็นเด้
อิหยังแม่ เอ อ อย่าฟ้าว พู้นน่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ดินแตกระแหงออก
เนตเอ้ยมาเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าเราบ่เอิ้นแหมใจ เจ้าก็อย่าเอาลงเลิกคักหลาย
มันคารากอันนี้เด้อแม่ อืมค่ะ
บ่มีมดมีแมงเด้อพี่น้อง เพราะว่าพ่อน้อยเลาทำความสะอาดดีแล้วอัน่นี้
นี ค่ะ อืม แม่อยากจิ้มนำบ่
บ่
อือ
อีแม่เซ็งแต่เมื่อวานนี้อีพ่อพาอีแม่ไปลงคลอง ให้เจ้าจิ้มคนเดียวมันมันเลย
แม่ก็มานอนเฝ้าไว้อยู่เดะนี่
ดอกใดมันโผล่ก็เอา
อืม
อืมคือตะเปาะแท้ใจคืออีหนูอาย
ข้างในบ่แม่ มาไปนำบ่เนี่ย
โอ้ยบ่ทันได้หมดเดะ
อืม
มันโพงมันอืม
โอ๊ย
นั่นน่ะ
มันก็เหลียวเห็นยาก อ๋อ พี่ดา อืมค่ะ
โอ้ยแต่ราคางามๆบ่
ต้องอยากจิ้มบ่
โอ้ใช่นี่ก็แล้วโอ้ข้อยอยากรุ่นตัวนี้
ยายอันนี้ก็ได้
ทางพุ่นก็มีแต่ใช่แต่มันสิดอกต่ำเนาะหั่นน่ะหั่นน่ะ
โอ้ยแม่
กำลังไป
อืมมันสิเกิดไปอีกอยู่บ่
เก็บเห็ดดิลุง เก็บเห็ด
เพิ่นได้เฮ็ดหยัง
เห็ดตาบ
ห่วย ดีแท้วะ
ใกล้หมอใกล้หมอ
ออกสองเทื่อเลยละมา
จ้า
พี่น้องกำลังเอากล้วยออก งัวออกออก มันหลายอยู่เด้เนาะใช่เนาะ
หวยได้แกงหนึ่งอยู่เด้อ อืม โอ้หางยังล่ะแม่
เอา
อืม
เจอของดี
ก่อนขี้หิน
ปีนี้มันดอกงามกว่าปีกาย
แม่นปีกายมันแห้ง
อืมปีกายมันเสีย
ใช่ก็เลยฝากมาเก็บก่อนย้านมันแห้ง
แต่มันแปลงหลัง
แม่น
พี่สะใภ้เจ้าว่าว่าอื้อๆเนาะ เหงานี่เด้เป็นจั่งใด มันแตกอันนั้นซื่อๆบ่ได้ มาทางโน้น ทางสีได้เกี่ยวทางสี
เดี๋ยวซาวทางนี้มันแล้วกัน
โคนคือเหงาลงมา
เป็นว่ามันเงา
แล้วหมูอยู่ใต้นี่ก็มีครับ
อืมดอกงามแต่ใช่
นี่ <coughs> ดอกหนึ่งซ้อนอยู่หมู่นี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
ดึงออกเลยก็ได้ครับ เห็นบ่
โอเคเก็บเห็ด เฮ็ดหยังไง เก็บเห็ด บ่ลามไปฮอดทางพุ่นบ่ใช่ที่มีแต่เงาเพิ่นอันนี้ก็เลาะห้อยๆดีเลยเด้อปานนี้
โอ๊ยดอกหนึ่ง
นั่นจั่งซั้นแหละ
เดี๋ยวพอคีบอยู่บ่เรา
โอ้ได้แล้วเนาะพุ่นน่ะเอาไปเคลียร์มันขึ้นพุ่นเอาตัวพุ่นซะก่อนตัวต่ำๆพุ่นขาแห้งขากิน
เออแม่ก็ยังไหว
นี่ล่ะอันซุมนี่ขาต่ำอีหลีล่ะใจ
บ่แม่นอยู่อั่นกกอันนั้นน่ะเอ็นออกแล้วบ่
ตุ๊กตะปูอันมันว่ายางน่ะ
อืมไปจอบนะคะ
แล้วพอแล้วก็ไป
โอ้ยเนี่ย
อืม
จักอันใดเป็นเห็ดจักอันใดเป็นดินเนาะแม่พู้นน่ะ
มันก็โป่งขึ้นงัดขึ้นเลยอืมเจ้างัดให้ขี้ดินแตกปั๊วขึ้นน่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อืมอื้อฮือ <laughs> คักแท้ยิ้มง่ายกว่ามื้อเช้าหลายอื้อฮืออื้อฮืออื้อฮือหมดหรือยังหมดแล้วบ่แม่
อืม จักแหล้วคือโพงงาม
ทางพุ่นบ่ขึ้นบ่ครับ
มองได้อีกยาย
หมดแล้วเจ้
อ้าว
จั่งใดมันจั่งมาหาของนำอันนี้เนาะ
อืม
อ้าวซาวแล้วว่าทีนี้เป็นหยัง
อืมถมไว้
แม่ว่ามันสิโผล่อีกเด้อจ้ะ
เด้เสื้อมันก็
งามพู้นน่ะพู้นน่ะ
นี่ค่ะ ผลงานข้างบ้านเช้านี้ค่ะ
ฝากคลิปเลยพี่น้องแม่อาบน้ำก่อน
นั่งหรือยืนก็ได้ครับ
นี่ค่ะ เก็บได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดปลวกข้างบ้าน ครั้งแรกของปีนี้ค่ะ งามบ่ค่ะ ส่ำนี้ก็ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งพู้นเดะ คันมันออกใหม่ใหม่